สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาเก็บตกการแข่งขันของ วี League หรือว่าลีกญี่ปุ่นนั่นเองครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีโมเมนต์ดีงามที่เห็นแล้วรู้สึกดีต่อใจนะครับ ก็คือโมเมธนัชชา ซึ่งย้อนกลับไปเมื่อในนัดวันเสาร์ที่ผ่านมา โมเมเธอก็ได้มีการขึ้นตบบอลแล้วบอลนั้นก็ไปโดนหน้าเพื่อนคู่แข่งของอีกทีมหนึ่งนะครับ งานนี้เมื่อโมเมเห็นแบบนี้ก็รีบเข้ามาไหว้เพื่อนข้ามแดนทันทีเลยนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ของสาวไทยของเราไปเรียบร้อยแล้วละครับ การไหว้เราได้เห็นสาวไทยของเราอยู่เสมอในลีกต่างประเทศนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการไหว้โค้ชไหว้ก่อนลงสนาม หรือว่าแม้แต่เมื่อตบบอลแล้วบอลก็ไปโดนคู่แข่งสาวไทยของเราก็แน่นอนครับ จะมีการไหว้ขอโทษทันทีเลย น่ารักของสาวไทยของเรานะครับ สาวไทยของเราขึ้นชื่ออยู่แล้วครับ ความมีน้ำใจนักกีฬา ความเป็นมิตรต่อทุกคนยอดเยี่ยมสุดๆอยู่แล้วครับ ดีต่อใจมากๆครับ